กริดคัปปลิ้งรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าคัปปลิ้งชนิดอื่นๆ จึงสามารถทำให้เครื่องจักรมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น สามารถส่งต่อกำลังการหมุนจากเพลาขับสู่เพลาตามได้อย่างดี ทำให้เครื่องจักรทำงานราบรื่น และยังถอดประกอบง่าย มีอะไหล่จำหน่ายแยก กริดคัปปลิ้งมีส่วนประกอบแรกคือ cover หรือฝาครอบ ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายขณะที่เครื่องจักรหมุน สปริง ทำหน้าที่รับแรงสั่นสะเทือนระหว่างเพลาทั้งสองด้าน เพื่อลดการเสียหาย ฮับ ดุม ใช้สำหรับสวมเพลาสินค้าที่มาจากโรงงานจะเป็นดุมตันๆ ก่อนใช้งานจะต้องนำดุมไปคว้านรู เพื่อให้ได้ตามขนาดเพลาที่ใช้งาน ชุดอุปกรณ์เสริมจะใส่เข้ามาในถุงซึ่งประกอบไปด้วย โอริง น็อต ประเก็น ใช้สำหรับติดตั้งกริดคัปปลิ้ง หากท่านใดที่กำลังต้องการใช้งานกริดคัปปลิ้ง และต้องการคว้านรูตามสเปคการใช้งาน สามารถโทรหาเราได้ที่เบอร์ เรายินดีให้คำปรึกษา